สวัสดีครับวันนี้นะคะเรากับช่อง vios slideday วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็มาจะทำ เจ็ดวิธีเกี่ยวกับความเชื่อของคนโบราณเกี่ยวกับเรื่องผี ขอโทษครับ ก็วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็มีแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับในคลิปสมัยหนึ่งปีถึงสองปีนะครับที่เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับเราก็มีทำแบบนี้เหมือนกันนะครับงั้นขอเชิญออกัสมานะครับมาขึ้นเลย ออกัสขึ้นสิ โอ้ขึ้นช้าแต่ก่อนขึ้นเร็วกว่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา
ทำคลิปเจ็ดวิธีเกี่ยวกับความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเรื่อง
ผี มาแล้วกันทุกคนมากละ
คือเราก็นะครับก็จะรวบคือเราก็ได้รวบรวมมาแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก ในการถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้อาจจะปล่อยวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับทุกคนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับวันฮาโร
วีน
เอา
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 โอเค number
One
โอเคมาก
ไม่ไม่ใช่พูดไหนพูดว่า number
number
zero
เออเฮ้อจบ
number one number one number one
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปกันเลยไปกันเลย R R ความเชื่อที่หนึ่งนอนไม่ห่มผ้า
ง่วงนอนแล้ว ร้อนก็ร้อนแอร์ก็เสียเฮ้ยนอนไม่ห่มผ้าก็แล้วกันร้อนก็ร้อน
ออกัส แต่เขาบอกว่าถ้านอนไม่ห่มผ้าระวังผีจับขานะ
แล้วไงอ่ะ
ใครแคร์หรอ
เราไม่มีใครเค
เดี๋ยวก็เจอดีแน่ โอ้เหม็น เหม็นเท้าเจ้าอีกหน่อย ความเชื่อที่สองก็คือห้ามส่องกระจกตอนคืน
ไปเลย วันนี้หวีผมดีกว่า โอ้ยอะไรพี่
ความเชื่อที่สามห้ามนอนขวางประตู
อยากนอนหน้าประตูจังเลยทุกคนไปนอนกัน
ออกัสก็ไม่กลัวเจอผีเหรอเขาบอกว่าให้นอนขวางประตูจะเจอผีนะ
บอกลัว
อ่ะ ไปนอนเลยพี่ไม่ห่วงแล้ว
โอเค
ความเชื่อที่สี่ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก
นอนทิศตะวันตกกันทุกคน
ความเชื่อที่ห้าก็คือห้ามขานรับเสียงในตอนกลางคืน
ตอนนี้ตอนกลางคืนอยากเล่น TikTok เล่นดีกว่า ตื้อตื้อดิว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  ดิวดิวเอลีเอลาฮาลา ตี เลเลลา
โอกัส
อุ้ยเสียงใคร ลืมไปห้ามส่งเสียง
โอกัส ความเชื่อที่หกก็คือ ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน ออกัส
อะไรอีก
ตอนเนี้ยเที่ยงคืนแล้วนะ นอนไม่หลับเลยอะ TikTok ก็เล่นไปแล้ว YouTube ก็ดูไปแล้ว ไลน์ ที วี ก็ดูดาบพิฆาตอสูรเสร็จแล้ว แต่ ก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดีอะ อยากเล่นอะไรที่แบบมันสนุกสนุกออกัส เล่นอะไรดีอะ
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้
มาเล่นซ่อนแอบกันไหม
จะดีเหรอ
ดีสิ
ตอนนี้ตอนกลางคืนนะ
แล้วทำไมเหรอ
โบราณเขาบอกว่า ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนเดี๋ยวผีจะบังตา
โอ้ยมันสมัยใหม่แล้ว ความคิดต้องสมัยใหม่จ้า
เออจ้ะ
มาเล่นไหม
เออเล่นก็ได้เออ
มางั้นไปยิงฉุบ ทึบ นี่ฉันออกกรรไกร ตัดกระดาษขาด เสียงว่าเธออะต้องนับนะจ๊ะหนึ่งถึงยี่สิบ
จ้ะ
หันหลังไปเลยจ้า
หนึ่งสองสามสี่
เข้ามาซ่อนเข้ามาซ่อน ออกเขาไม่เห็นหรอกมั้ง ซ่อนดีกว่า
ยี่สิบ หาแล้วนะ เจตานาอิตาลี ดูช่องดูห้องนี้ก็ได้ ไปหาที่อื่นดีกว่า
ช่วยด้วย
โอเคก็แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนผีบังตาอ้าว
เสียงใครเนี่ยเอียดอาดเอียดอาด อยู่ห้องนี้อยู่เสียงมันใกล้มากเลยทุกคน ไม่มีใครเลยเลิกเล่นก็ได้
ไอ้สวยแล้วผีบังตา ความเชื่อที่เจ็ดก็คือห้ามทำกับข้าวตอนกลางคืน
ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้ว หิวก็หิวหิวไส้กิ่วอยู่แล้ว แอบกินข้าวตอนกลางคืนดีกว่า
เฮ้ยออกัสหยุดก่อนเขาบอกว่าอย่ากินข้าวกลางคืนนะระวังเจอผี ระวังผีแย่งข้าวกินนะ
แล้ว
ไม่กลัวเหรอ
ก็กลัว
โอเคเดี๋ยวก็เจอดีแน่
อือฮึ อืม
เฮ้ยข้าเป็นผี ขอเจาะไข่แดงเลยนะ
ไม่อย่าอย่า
ขอชิมนิดนึงนะ
โอ้ยได้โดนกินอีกแล้วอ่ะ
ไม่ไปข้ากินแค่นี้แหละนะ
แดงกินอีกแล้ว น่าเบื่อ ผีน้อย อืมไข่แดงกินไปแล้วด้วย มันไม่ครบ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ
ไม่
การทำคลิปเจ็ดเจ็ดออการจะทำ เจ็ด
วิธี
เจ็ดวิธี
ความเชื่อโบราณ
ความเอ้ยเจ็ดความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเรื่องผี แล้วก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับที่เรานะครับได้ทำเออวิธีที่นี่นะครับอ้าว ก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ล่างตรงนี้นะครับบ๊ายบายกันยาวหน้าบ้าง เพื่อทำทำไม สนุกเหรอ ทำปักตัวโอสามสองหนึ่งโอ๊ะ